ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมที่ไกด์แพทมาถ่ายทำให้คุณผู้ชมจะได้ไม่ได้ชมนานก็เลยตัดเป็นคลิปที่สองนะคะ เนี่ยค่ะร้อยสี่พันลายมาเลือกมาจับต้องกันเองแบบนี้แอ๊ด เดี๋ยวเราจะ ไปทางอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อของอยู่เราก็จะไม่รบกวนขายดีไหมคะ พอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของตลาดนัดว่าวันนี้วันนี้เงียบหรือว่าวันนี้คึกครื้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ผ้าพันคอสีม่วง สวยดี แล้วนี่จะเป็นผ้าขาวม้า แต่ว่าทอเป็น มีลายค่ะ สวยดี เป็นผ้าคลุมไหล่ นี่จะเป็นผ้าพันคอ ผืนนี้จะเป็นคลุมไหล่ค่ะ สวยอ่ะ อ่าเนี่ย เป็นคลุมไหล่แต่ว่า สวยดีนะคะ นี่ สวยจังเลย ค่ะ เรามาเจอร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใส่อะไรคะลูก เสื้อลายอะไรคะ
เอ่อ อะไรนะอันนี้ <laughs> อัดพรม
อันปรมอันปรมแต่ว่าแต่ออกเขียวเนาะ
จะลงกับอรุณศรี ใช่ค่ะ
แล้วใช้ผ้าเท่าไหร่เนี่ยที่เหลือไว้ทำยังไงเนี่ย
ใช่ตัดได้สองตัว
อ๋อสองตัวเลย
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็ผ้าถุง
ตัวเล็กก็เลยตัดได้สองตัว
ผ้าถุงนี่ก็คือไม่อัดกาวนะลูกเนาะ
ไม่อัดค่ะผ้าเก่า
อ่าไหนนางแบบเดินละหันไปคุณผู้ชม นี่ค่ะ สามารถใส่ผ้าไหมได้ทุกวัน แล้วไม่ต้องอัดกาว อ่าแล้วหันไปดูเสื้อด้านหลังอีกรอบนี้คุณผู้ชม ก็คือผ้าไหมสองเมตรนี่ตัดตัวนี้ได้สองตัวเลยเนาะ นี่เห็นไหมคะ สามารถสวยได้ทุกวันด้วยผ้าไหมสุรินทร์จ้า แล้วก็ในร้านนะคะ ก็มีเยอะแยะให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งอู้เยอะแยะ มาเที่ยวดีกว่านะคะ มาเห็นของจริงที่ตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์ ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้ก็แพทก็ช่วยเหลือได้แค่เบื้องต้น ยังไงคงจะไม่ได้ถูกใจทั้งหมด แต่เอาที่เราได้ แต่ถ้าอยากอยากเห็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเลย โอ้โห มันเยอะมาก เยอะมาก ร้อยสี่พันลายนะคะ ผืนนี้สวยมาก ลายอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นเคียวที่สวย โอ้ไม่ใช่เคียว <laughs> น้ำตาล ตาบอดสีนะคะ น้ำตาล แล้วก็ทอเครือสมอ ผ้าหนาจังเลยผืนนี้ นี่นะคะ อืม คุณผู้ชมคะ ผืนนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ไหมนะ แต่ว่าทอเป็น อ่า ราชวัตรสี่ตะกอใช่ไหมอ่า คุณผู้ชมดูก่อนแล้วราคาไม่แพง นะคะ ราคาพันกว่าบาท เดี๋ยว คุณยายหันหลัง นี่เป็นผ้าคลุมไหล่ แล้วก็คุณยายหันมา เป็นนางแบบที่สอนยากมาก <laughs> อ้าวค้างไว้ <laughs> อ่า สนใจทักได้นะคะ มีสองผืน อ่ะ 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 คุณยาย คุณยายเอาผืน ผืนนี้วาง อ่าเรามาเจอผืนที่สองลายราชวัตรที่เป็นผ้าคลุมไหล่นี่ไม่ค่อยเห็นนะ อ่าสีโอรสค่ะ ค่ะนี่นะคะนางแบบนี้คือเป็นนางแบบที่อายุเยอะแล้วก็เลยสอนยากนะคะ ไร้การควบคุม
นางแบบจำเป็นนางแบบจำเป็นค่ะ
ไร้การควบคุมควบคุมไม่ได้ อ่าเห็นไหมคะคุณผู้ชมราชวัตรนะคะ อ่าสนใจทักได้พันกว่าบาทเดาเอานะอ่าค่ะพันสองอ่ะโอเคสวยมาก นี่นะคะร้อยสีพันลาย ผ้าไหมสุรินทร์สวยทุกผืน จับต้องได้นะคะ เยอะแยะในลายไหนไหนแปลกๆ อันนี้อะไร อันนี้ใบไม้เนาะ ใบไม้สีธรรมชาติแล้วทอเอ่อทอ ทอเอ่ออะไรนะ เหยียบเหาะ สาคเมเกฮาเหยียบเหาะ สิบครั้งแล้ววนมารอบหนึ่งนั่นคือเป็นการที่ใช้สมาธิชั้นสูงในการทอมากเลยนะคะเนี่ยดูคุณผู้ชมดู สวยค่ะ ค่ะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ที่ตลาดนัดผ้าไหมนะคะเดินผ่านไปนี่จะได้โอ้โหมีมิติ สวยจริงๆนะคะแวบเดินผ่านก่อนแววแววนี่ <laughs> เดินผ่านนะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ นอกจากแม่ค้าขายผ้าไหมแล้วขายกล้วยอีกนะคะ <laughs> ขายกล้วยด้วย วันนี้แม่ค้าบางส่วนก็ไปขายที่งานเกษตรนะคะเพราะว่างานเกษตรนี้คนเดินเยอะนะคะแม่ค้าทางนี้ก็ไปขายด้วยแต่ปกติก็จะเป็นทุกวันเสาร์นะคะ นี่เลย โอ้โหผ้าไหมลายพญานาค นะคะลายพญานาคโอ้ สุดยอด สุดยอดพญานาค นี่นะ พญานาคค่ะอ่า
ช่วยเขานี่เขาโดนรุม
อ๋อโดนรุมยังไงคะ
โดนรุม
อ๋อ ทำไมอ่ะล้มเหรอคะ
ไม่ใช่เขาโดนรุมก็ขายดี
นี่ลมลมพัดเหรอ
เขาโดนรุมก็ขายดี
อ๋อโดนรุม ขายดี ดูดูดูพี่พี่พี่สมพรก็ขายดีคิดตังค์ใหญ่เลยอ่ะโอ้โหวันนี้ได้เงินล้านกลับบ้าน <laughs> ให้แหนนั่งตังโอ้โหร้านทองนี้นะ คุณผู้ชมราคาจับต้องได้เบาๆนะคะแม่ค้าก็ช่วยซื้อกันเองด้วยนะคะนี่เลยมาเที่ยวกันได้นะคะนี่ดูไหม นี่ ทางนี้จะเป็นผ้าขาวม้านะคะเอ้ยผ้าพันคอ อ๋อผ้าอ๋อผ้าเอาใหม่ใหม่คุณผู้ชมพูดผิด ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอไหม ไหมนะคะไหมไม่ใช่ฝ้ายนะคะ เนี่ยเป็นไหมบ้านเห็นชัดเลยเนี่ย นี่นะ ผ้าไหมเวลาใช้มันจะเย็นนะคะ เวลาร้อนมันจะปรับให้เย็นเวลาเย็นมันจะทำให้เอ๊ะเวลาร้อนใส่แล้วร้อนมันทำให้เย็น แล้วเวลาเย็นจะทำให้อะไรหิมะตกหมอ <laughs> พูดผิด <laughs> พูดผิดพูดผิดเวลาที่เราร้อนเนี่ยใส่ผ้าไหมมันทำให้เย็นแบบนี้นะคะโอเคพูดถูกแล้ว อ่านี่นะคะ อันนี้ผ้าไหมเหรอคะเนี่ย
จ้ะผ้าไหมค่ะ
ผ้าไหมบ้านเราเหรอ
จ้ะ
แปลกจังเลยอ่ะ อุ้ยไม่เคยเห็นอ่ะทำไมหนาจังทอกี่อันเอ้ยทอกี่เมตร โอ้เนี่ยบางคนเคยบอกว่า ผ้าไหมนานๆทีจะเจอเป็นม้วนใหญ่ สิบกว่าเมตร อันนี้ก็ม้วนใหญ่
สิบยี่สิบเมตร
อ๋อตัดได้ใช่ไหม อืมเรามาเจอเจ้านี้จะเป็นผ้าพันผ้าผ้าคอม้าแต่ว่าเป็นพันคอเนาะ ใช่ไหมคะ
โอ้
เป็นผ้าพันคอไหมคะ
จ้าจ้าผ้าพันคอ
อ่าผ้าพันคอจากอำเภอ อำเภออะไรคะขวาวบอก
จ้า
นี่สวย
จุกะ
จุงกะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ฝ้าย
อ๋อนี่ฝ้ายเนาะเอาฝ้ายไม่ดูเราจะดูไหมนะเราจะดูไหม นี่นะคะโอเค
อันนั้นอ้อยรุยเอาเด้อจ้า
นะคะ นี่เออ อากาศนะ ค่ะก็มาทางนี้นะคะจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะขายเป็น
คุณเปลี่ยนเลยนะ
เสื้อสำเร็จร้านเดียวนะคะ
เหยียบเบาะเนี่ย
ตัดสำเร็จ
ถ้าอันนี้ก็เริ่มต้นใหม่
ตัดสำเร็จ
เลย มันเป็นคลื่นเป็นอะไรไปแล้วเพราะฉะนั้นคนโทนี่ต้องสมาธิ
สิบแล้วเริ่มใหม่สิบแล้วเริ่มใหม่เหยียบสิบแล้วเริ่มใหม่
จ้า เหมือนเหมือนคุณหมอผ่าตัดงั้นเลย
<laughs>
ต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะมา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 ฟังพี่
ตอนนี้ลม
พี่ศรีนวลบรรยายว่าการเหยียบหอคือไปถามไปถามไปถามการเหยียบหอไปกาไปถามการเหยียบหอของน้องที่อยู่ที่บ้านพี่สมใจว่าต้องใช้สมาธิ
ค่ะถ้าเหยียบผิดนี่ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะคะ ต้องมี จ้า การใช้สมาธิสูงมาก
การเหยียบสิคะแล้ววนมาใหม่
ใช่ค่ะสวย
ภาษาเขมรมันเหยียบเหาะจริงบ้านเราคือโคมมันจะขึ้นโคม
จ้า จ้าขึ้นโคมจ้าสวยจ้าเวลาออกแดดนี้เขาจะเป็นเกิดสามมิติเลยนะคะ
อ่า โคมเนี่ยเนี่ยโคมสีเล็กๆสีธรรมชาตินะคะเนี่ยสีธรรมชาติ
จ้าสวย
เป็นลายอะไรคะเนี่ย
ตะขอกลับค่ะ
ตะขอกลับอยู่ดีก็อยากกลับใจ
จะกลับใจ
อืม
กลับมาหาร่ำหารวยหาเงินหาทอง
กลับมา ผ้าไหมแต่ละพื้นเขาตามหาเจ้าของเพราะฉะนั้น
จ้าใช่ใช่
นี่ค่ะเขาเรียกว่ามีโคมมีโคมอยู่นะคะในการ
ฟ้ากำหนดมาแล้ว ว่าของเจ้าของคนไหนอย่างนี้นะ
ฟ้ากำหนดแล้วพื้นนี้ก็สีธรรมชาตินะคะสวย
จ้าสีธรรมชาติค่ะนี่นี่คุณหมอค่ะได้ได้ได้ลูกค้า วี ไอ พี มาจาก
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โรงพยาบาลสุรินทร์ก็ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไหมนะคะ
พี่โอนอันไหนนี่ ใช่ใช่วันเกิด
นุ่งหน้านางนะคะสวย
วันเกิดโรงพยาบาลให้ใส่ผ้า
อ่ะ สวยสวยวันเกิดมาวันไหนคะ
ค่ะ
ผ่านมาแล้วตะกี้อู้ก็แต่งกันสวยงามย้อนยุค
อ๋อไปใส่ใช่ไหมเขาแต่งสวยงามเพราะฉะนั้นคุณหมอต้อง
ค่ะอันนี้เชิงช้างนะ
ย้อนยุค
ใช่ไหม
คะ
อืม
เชิงช้าง
ต้องต้องใส่บ้างเนาะ
นี่สั่งแกไว้อีกแล้วนี่
ใช่ไหมอ่าโอ
จ้าเชิง
เสาร์หน้ามาเอา
เคขอบคุณ
ช้างค่ะ
โหน
นะคะช่วยการส่งเสริมผ้าไหมบ้านเรา
อันนี้ลายกระหนกนะคะ
ให้อยู่ตลอดรอดฝั่งก็เพราะว่าต้องมีคนใส่
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ต้องมีคนใส่นะคะอันนี้แพทก็มีหน้าที่โปรโมทนะคะ
ต้องมาซื้อนี่เจ้าที่เป็น เป็นผู้ใหญ่เจ้าผู้ใหญ่นี่
ค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่สีนวลชวนชื่นเอ
แหละยุติธรรม
ขอบคุณนะคะไกด์แพทค่ะเป็นไกด์ที่น่ารักที่สุดของจังหวัดสุรินทร์
่ย ทำให้ผ้าไหมดังทั่วโล
แมนแมนค่ะค่ะ เก่งมากๆค่ะ
ไปไปไปสวยในพื้นนี้สวยจริง
จ้าสวยจริงๆ สวยมากค่ะ
สวยมาก
จองแล้วจองแล้ว
จองแล้วใช่ไหมเสร็จเลยคุณผู้ชมได้ชมเฉยๆ
จองแล้วคุณหมอจองแล้วค่ะ จองแล้วค่ะ
เรามาเจอป้าเสานะคะป้าเสาผ้าไหมพรีเมียมที่สีธรรมชาติแล้วก็มีการปักมือนะคะในส่วนของตีนซิ่นนะคะ นี่ก็ทอหยิบห่อผืนนี้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าเสาป้าเสากำลังเจรจาต่อรองอยู่นะจ๊ะ เราก็มาทางนี้ต่อนะคะวันนี้ วันนี้แม่ค้าจะไปขายที่ตลาด งานเกษตรก็ไปบางส่วนหายบางส่วนอยู่บางส่วนนะคะร้านนี้เขาเหนียวแน่นเขาจะอยู่ตลอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันชีวิตนี้สวัสดีค่ะขาดกันไม่ได้ ไม่ยอมไปขายตลาดงานเกษตรกับเขาเลย ไม่ยอมไปใช่ไหมคนเดินเยอะซื้อแต่ของกิน <laughs> นี่นะคะบรรยากาศ ผ้าไหมตอนฝั่งนี้จะลมเย็นร้านนี้ก็จะอยู่นานนิดหนึ่งนะคะ สามสี่ ร้านตรงนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมมาประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงเนี่ยร้านคุณตรีนุชร้านคุณแตนคุณเอ่อ คุณจุธารัตน์ผ้าไหมเนี่ยยังไม่กลับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาเที่ยวสุรินทร์แล้วให้มาบ่ายโมงเนี่ยแม่ค้าเนี่ยนะคะแถวๆนี้เขายังอยู่นะคะ มากันได้เลยจับต้องได้มาจับเองค่ะสองตะกอสามตะกอในราคาเบาๆเป็นงานรับไหว้ นะคะผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมเนี่ยดู พี่เหมาหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย เหมาหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่คนขายนะคะเป็นคนซื้อพี่เขาเลือกแบบนี้เลยนะคะ อ๋อนี่คนขายค่ะคนขายเขามาเหมาแล้วนะคะหนู เหมาแล้วนะคะเนี่ยดีใจ นี่เห็นไหมสวยมากๆคุณผู้ชม นี่ค่ะถ้าถ้าคุณผู้ชมดูดูเจ้านี้แล้วอยากได้นะคะแคปหน้าจอได้เพราะว่ารู้จักกันวันธรรมดาเขาจะไปที่ตลาดนัดเอ้ยไม่ใช่ตลาดสดเทศบาลซึ่งแพทเป็นคนในเมืองนะคะก็จะแวะไปตลาดไปซื้อกับข้าวไปเดินเล่น นะคะก็ทักไลน์ได้นะคะร้านคุณแตน แล้วแต่เธอจะไปตลาดด้วยนะคะ อ่าแล้วแต่อารมณ์คุณรู้จักรู้ค่ะว่ามีอารมณ์ไหมถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่ไป <laughs> ต้องกินน้ำมีอารมณ์นะคะคุยไป ชมไปหัวเราะไปจะได้ชมให้จบคลิปแล้ววันหนึ่งเมื่อกี้คุณยายแตนนะคะซื้อผ่านช่องไกด์แพทแล้วจากกระสังก็เลยมาซื้อเองที่ตลาดสามผืนเมื่อกี้เจอ เอฟ ซี ไกด์แพทยืนอยู่อุ้ยจำได้ว่าจำได้ค่ะดูทุกอาทิตย์ขอบคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมชมคลิปแบบนี้แล้วอยากได้อยากเห็นจับต้องมาได้เลยค่ะร้านนี้ช่วยเหลือได้ถ้าเกิดว่าสนใจแคปหน้าจอน้องแตนเขาจะช่วย
กองกองนี้อยู่ข้างล่างค่ะ
ช่วย อะไรนะแพทจะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้นะจ๊ะ
ข้างล่างสุด
อ่าเดี๋ยวมีเจ้านี้เขาลงคาถาที่หน้าก่อนเลยแอบไม่ถ่าย ร้านนี้จะอยู่ช้าที่สุดเพราะว่า เขาลงทุนเป็นล้านค่ะก็เลยต้องเก็บตกแล้วก็กลับช้าที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าบางท่านเดินทางมาสุรินทร์นะคะขออนุญาตนะคะตลาดนัดสองสามร้านตรงนี้เลื่อนไปเลยนะคะยังอยู่ค่ะคุณผู้ชม ขอให้แค่มาแวะมาชมบอกว่าชมจากช่องไกด์แพทแล้วอยากเห็นบรรยากาศจริงๆแม่ค้าเขาก็จะมีกำลังใจถ้าลดได้เขาลดได้ค่ะขายของไม่มีกำไรเขาก็ขายไม่ได้เนาะแต่ที่นี่กำไรน้อยมากนะคะต้นทุนสูงเพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกนี่นี่เจ้านี้ผ้าไหมเขาเยอะมากๆสีธรรมชาติสีเคมีมีหมด นะคะ แล้วแม่ค้าก็ไซส์เดียวกันนะคะหกสิบ หกสิบ หกสิบนะคะ ขาวแปดสิบเหรอคะโอ้ให้ข้อมูลไปนิดนึง นะคะ อ่าหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอันนี้คืออะไรคะ หุ่นแม่ค้านะคะเพราะฉะนั้นมาจับต้อง มาดูแค่นี้เราก็มีกำลังใจนะคะผ้าไหมจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีคนใส่ค่ะถ้าไม่มีคนใส่ก็ไม่รู้จะทอให้ใครนะคะแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ให้ใครเพราะฉะนั้นมาเดินกันเยอะๆนะคะอยากให้ผ้าไหมโด่งดังอยู่คู่ประเทศไทยโดยไกด์แพทเป็นผู้ประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากช่วยเหลือแม่ค้านะคะถ้าคุณผู้ชมมาไม่ได้จริงๆช่วยได้เท่าที่ได้แต่ต้องแคปหน้าจอถามไถ่มาราคานะคะจะบอกประมาณว่าสู้ราคาไหมผ้าไหมวันจะมีประมูลค่าไม่ต่างกันนะคะทอสามตะกอห้าตะกอยกยกดอกก็จะมีมูลค่าแล้วก็มีกระจกนี่นะคะเป็นนางแบบให้คุณผู้ชมดูแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะคุณยายคุณยายคุณยายกำลังนับตังค์ คุณยายกิมหวนกำลังนับตังค์มีคนมาเหมาใช่ไหม ไม่สนใจเพราะว่าขาดสมาธิกำลังนับตังค์ น่ะเห็นไหมไม่ได้ยินจริงๆด้วย <laughs> ขายดีขายดีอ่ะมาทางนี้มาทางนี้ อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นสนใจมาช็อปมาปิ้งมาไล่กันนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้บรรยากาศจริงมาช็อปที่สุรินทร์ค่ะไกด์แพทลาไปแล้วเดิมร้านนี้ใครอยากได้ที่ใส่สำหรับ ผ้าไหมนะคะที่เป็นเสื้อ ก็จะเป็นผ้า ผ้าอะไรเฮีย <laughs> ลืม ผ้าลูกไม้นะนี่ร้านนี้เลยนะคะแล้วก็มีบาติกด้วยใช่ไหม นี่บาติกด้วยนะคะมาได้มาได้ นะคะมาได้มาได้มาได้
พอดีเลยแต่ง
มาได้มีบางท่านถามว่าราคาประมาณเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย อัพใช่ไหมเฮีย ตัวหนึ่งเนาะประมาณนี้นะคะจะให้สองร้อยห้าสิบก็ซื้อผ้าฝ้ายธรรมดาใส่นะคะ อันนี้เป็นไหมนะคะไหมแน่นอน นี่ค่ะ ถ้าไม่ใช่ไหมเขาก็ไม่ทำนะคะไหมไหมแล้วแล้วแบบบอกไม่ถูกว่ามันไม่ใช่ง่ายนะมันปักลูกไม้ใช่ไหมเฮีย ไหมแล้วปักลูกไม้เพราะฉะนั้นมันจึง สองพันห้าร้อย อัพ นะคะแล้วมันมีไซส์เฉพาะด้วยใช่ไหมคะ อกเท่าไหร่บ้างคะ ตัวนี้อกเท่าไหร่ อกสี่สิบตัวนี้ อกตัวนี้สามสิบแปดแล้วอกตัวนี้ สามสิบแปดตัวสีเขียวนี้สวยมากอกอกสามสิบหกบาท คนขนาดไหนใส่ได้เนี่ย สวยมากคุณผู้ชม สวยมาก สีขาวนี่อกเท่าไหร่คะ สวย แล้วก็สีฟ้าไหมนี่ไหมหมดเลยนะ นี่ก็ไหม ไหมปักลูกไม้ค่ะคุณผู้ชมสวยไหมสวยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่อ่าคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์คุณผู้ชมจะได้ชมทุกคลิปเกี่ยวกับตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทเจ้าของช่อง YouTube ถ้ามาไม่ได้ก็ชมในช่องนะคะไกด์แพทจะเลือกมาให้ช็อปคลิปปัจจุบันนี้โพสต์อยู่ที่วันที่สามนะคะสามสิบสี่ผืนช่วยกันช็อปหน่อยนะคะขายถึงวันที่สิบนะคะแต่คลิปนี้ตลาดนัดชมได้ตลอดปีตลอดไปมาได้มาจังหวัดสุรินทร์ต้อนรับคลิปนี้กดไลค์ให้หน่อยนะคะกดติดตามช่องจะได้ชมทุกคลิปสวัสดีค่ะ